เชี่ย ผ่านมาปีหนึ่งแล้วเหรอ หนึ่งปีที่ไม่ได้ใส่ชุดนักเรียน หนึ่งปีที่ไม่ได้เข้าแถวในตอนเช้า หนึ่งปีที่ไม่ได้รอคอยคาบเที่ยงเพื่อไปกินข้าว เวลานี่ก็ผ่านไปไวเหมือนกันนะเนี่ย แต่มันผิดกับหนึ่งปีในช่วงวัยมัธยม ที่เวลามันจะเต็มที่สำหรับเรามาโดยตลอด เทอมหนึ่งนี่โคตรจะหนุก ได้ทั้งห้องเรียนที่โคตรจะแสนสบาย สบายสบายมากเลย สบายเชี่ยๆพวกเราแม่ง happy ตลอด
นางสาวกนิษฐา หงษา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มรณะ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา
อ่ะเอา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 อันหน้าน้ำซุปซุปน้ำครับซอซอง
ไม่เว้นแม้กระทั่งตอนฝนตก หรือไม่ก็ตอนกลางคืน ก็ไม่สามารถหยุดรั้งไอ้พวกบ้าๆบอๆพวกนี้ได้
โอ้รองเท้าห้องน้ำรองเท้าห้องน้ำ
ที่บอกว่าโรงเรียนคือบ้านหลังที่สองนี่ก็ไม่เกินจริงอะพวกเราในห้องโคตรจะมีความสุข ได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ จากการส่งประกวดคลิปอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่า เริ่มตอนม หกก็คงจะยังไม่สาย
ไม่ไม่ใช่บริการนะคะทุกคนอันนี้ อันนี้นะคะคือบริการนะคะนี่ก็คือ
เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างที่ได้ถ่ายไว้ให้ดู โคตรจ๊าบ
Django, have you always been Django, have you never loved again? Love will live on, oh, life must go on, oh, for you cannot spend your life regretting. Django, you must face.
พี่ต้นโคตรเฟี้ยวพ่อกระเจียวเหลืองแสง ไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่นะพวกเราก็ถือว่าเต็มที่ไปกับมันนะ โดยเฉพาะไอ้ความสนุกเนี่ย มันสนุกจนเราไม่ทันได้คิดเลยเนาะ ว่า เฮีย อีกแค่เทอมเดียวนี่ เวลาของเรา ใกล้จะหมดแล้ว
ผมชอบหีครับ กูชอบชอบหีเป็นชีวิตจิตใจชอบหีมาก
ชีวิตมัธยมก็เหมือนกับเทปม้วนนี้แหละ มันเป็นเหมือนบันทึกชีวิตในช่วงมัธยม และสุดท้าย มันก็ต้องหยุดเล่น เมื่อมันสิ้นสุดลง การที่ได้เห็นเด็กๆมสามมหกจบไปแล้วเนี่ย มันก็ทำให้เราได้รับรู้เลยว่า พวกเราแม่งแก่ว่ะ พวกเราแม่ง ไม่มีโอกาสที่จะได้ร่วมแจมกับเด็กๆในวันประจิมแบบนี้ได้อีกแล้ว เด็กๆปีนี้ก็คงสนุกสนานกันไม่น้อยนะ ได้เห็นเด็กๆยิ้มมีความสุข มันก็ทำให้เราเนี่ยได้ย้อนกลับไปในตอนนั้นเลยจริงๆ พอรู้ว่าจะเหลือเวลาอีกแค่เทอมเดียวเนี่ย พวกเราก็ต้องรีบเก็บเกี่ยวความสนุกให้ได้มากนะ เพราะช่วงนั้นเนี่ยเราเองก็ต้องเครียดไปกับการเข้ามหาลัยอีกด้วย แต่พอได้มหาลัยแล้วเนี่ยก็คงปล่อยจอยแล้วล่ะ หวังว่าเพื่อนๆในตอนนี้คงจะมีความสุขอยู่สบายกันนะ เดอะแก๊งของเราไม่เคยจางหาย ไหนๆก็มาเยือนที่เก่าแล้ว ก็ขอย้อนวัยสักหน่อย ไอ้รูปฟิล์มที่ได้เคยถ่ายเนี่ย มันก็เป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่ดีนะ ได้เห็น ได้สัมผัส ได้คิดถึงในช่วงเวลานั้นๆ จนได้มาสะดุดกับภาพนี้ โอ้ เชี่ย นี่กูอยู่กับร้านนี้มากี่ปีแล้ววะ แต่กลับมาทั้งทีเนี่ยก็ต้องแวะร้านนี้สักหน่อย อือหือ ร้านก็เปลี่ยนไปเยอะใช้ได้อยู่นะเนี่ย คิดถึงมากเลย แน่นอนว่าของขึ้นชื่อที่สุดเนี่ยก็หนีไม่พ้นข้าวหมกไก่ มาทุกครั้งนี่ต้องสั่งทุกครั้ง ไม่สั่งนี่ถือว่ามาไม่ถึง <laughs> เหมือนครัวคุณต๋อย แต่นอกจากนั้นก็มีน้ำชาให้ได้ดื่มพอกลุ้มกลิ่มนะ หวังว่าวันนี้คงจะมีข้าวหมกไก่ เชี่ย วันนี้พี่บังไม่ได้ทำ แต่ก็ช่างเหอะ เฟรนช์ฟรายอันนี้ก็พอจะช่วยแก้ขัดไปได้ ร้านนี้มันเป็นเหมือนสถานที่รวมตัวของเดอะแก๊งอย่างพวกเราเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกไอ้โอม ไอ้นิก ไอ้อัน ไอ้ไนท์ ไอ้เมคุณ ไอ้โชค ไอ้โย ไอ้ริว หรือไอ้เข้าฟ้าเนี่ย มันเป็นเสมือนแบบแก๊งประจำร้านชาชักไปแล้ว <laughs> แต่อยู่มาตั้งแต่สมัยที่บอร์ดแกยังให้เขียนอะไรก็ได้ จนตอนนี้กลายเป็นเมนูอาหารไปแล้ว <laughs> แต่อีกหนึ่งเหตุผลที่ต้องมาร้านนี้เลยนะน่ะ ก็คือน้องคนนั้น น้องคนที่พี่บางเดี๋ยวเคยชอบหยอดอยู่ตลอด หลังๆมานี่แกหยอดมาเนี่ยจะเป็นปีเลย หลังจากที่พี่บางนี่แค่หยอดหยอด <laughs> หลังๆนี่เริ่มชอบน้องเขาจริงอะ น้องเขาน่ารักดี <laughs> ก็อยากบอกนะแต่ปากมันไม่ยอมพูด ถ้าบอกในนี้ได้ก็คงจะบอกว่า พี่ชอบนะ ถึงแม้ว่าพี่คงจะเป็นไปไม่ได้ก็ <laughs> ก็หวังว่าน้องคงจะได้รับรู้แหละ นะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ มันเป็นเหมือนพาเราเนี่ยย้อนเวลากลับไปสู่ช่วงมัธยมอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วคุณล่ะ มัธยมของคุณเป็นยังไง
สุดยอด เจ๋งเป้งยังเฟี้ยวให้ตายเธอโรบินนายมันโคตรจ้าบแจ๋วว่ะพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก สุดยอด โคตรว้าว อย่างดันและสุด Amazing นายมันโคตรจ้าบสุดติง โอ้ฉันเลิศสแมนตา เราต้องเปิดแชมเปญฉลองกันแล้วใช่ไหม จุดพลุสว่างไสวัยไปเลยให้มันยิ่งใหญ่เหมือนเมสซี่ทำประตูเนื้อหอมดูสิสาวๆยิ้มให้เหมือนนักวิ่งเข้าเส้นชัยวันนี้โลกต้องดู
มันช่างน่าดีใจแสงสปอตไลท์ส่องไปที่เธอ ดีใจกับเพื่อนเกลอในที่สุดแล้วเธอทำได้ ไม่มีคำพูดใดเหมาะสมกว่านี้แล้วนะว่าไหม ขอร้องเพลงนี้ให้
สุดยอด เจ๋งเป้งยังเฟี้ยวให้ตายแต่โรบินนายมันโคตรจ้าบเจ้าว่าพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก สุดยอด โคตรว้าว อย่างดันและสุด Amazing นายมันโคตรจ้าบสุดติง โอ้ฉันเลิศสแมนตาสุดยอด เจ๋งเป้งยังเฟี้ยวให้ตายแต่โรบินนายมันโคตรจ้าบเจ้าว่าพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก สุดยอด โคตรว้าว อย่างเดินและสุด Amazing นายมันโคตรจ้าบสุดติง โอ้ฉันเลิศสแมนตา
นายมันครับ นายมันจ้าบเดินผ่านใครใครเห็นก็หันขวับสุดสวิงลิโกอิโตบัมลำมากเลิศมาก อยากจะมีสไตล์เหมือนคุณจังเลยครับ แม่เห็นเราเชงว่า ผมเห็นแล้วอยาก
ตอนนี้ หน้าโรงเรียนทุกแถวแล้วนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ อย่าลืมว่าพรุ่งนี้มีกิจกรรมพี่พบน้องนะครับ
พรุ่งนี้ผมไปสัมภาษณ์ครับพี่
ไม่มานี่ติดมพกันนะครับ ใครที่ไปไหนก็เอา อ่านไม่ตามด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องติดมพกัน
สุดยอดเจ๋งเป้งยังเฟี้ยวให้ตายแต่โรบินนายมันโคตรจ้าบแจ๋วว่ะเจ้าจอร์จมันยอดมากสุดยอดโคตรว้าวอย่างเดินและสุด Amazing น มันโคตรจ้าบสุดติ่ง โอ้ฉันเลยสแมนตา สุดยอดเจ๋งเป้งอย่างเฟี้ยวให้ตายโรบินไหนมันโคตรจ้าบเจ้าว่า เจ้าจอดยอดมากสุดยอดโคตรว้าวอย่างเธอสุด Amazing นายมันโคตรจ้าบสุดติ่ง โอ้ฉันเลยสแมนตา
เขาไม่ได้โตโยต้าไม่ได้สปอนเซอร์นะเว้ย
แต่มึงถ่ายในรถกูไง เทปกู เฮ้ยเทปมึงด้วยวะ
เทปกู
เฮ้ยนั่นเทป อ้าวทำไมเปลี่ยนเลนแบบนี้โอ้ยเฮียจัด
อย่ากระตุกนะ ขาขากูหนีบชาเขียวได้ไม่ไม่เพียงพอ ไอ้เหี้ยโอ้ยเกินไป
โอ้เป็นทำเฮียอะไรเนี่ยอยากบีบแต่เลยเนาะ
โคตรแมงเอ้ย